Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ย อ่ะ อีกอันหนึ่ง เอ้ย เก่งมาก เก่งมาก Happy birthday birthday ไม่ดับ ไม่ดับ ไม่ดับเลย ยังไม่ดับเลย อ้าว ดับแล้ว อ้าว ติดอีกแล้ว อ๋อ อ้าว ยังไม่ดับเลย โอ้โห เปียกขนาดนี้ต้องดับสิ อ้าว นี่ติดอีกแล้วอะ เฮ้ยอย่าจับมันร้อน มันร้อน มันร้อน ต้องเป่าอย่างเดียว อ่า นี่สว่างอยู่เลย อ้าว ดับแล้ว อันนี้ล่ะ
แกล้งแล้วเหรอ แกล้งไหมแกล้ง หมดแล้วใช่ไหม
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ตบมือหน่อยเร็ว ตบมือหน่อย เก่งมาก มันดับแล้วลูก ดับแล้วครับ